หัวข้อที่จะพูดถึง binary tree นะครับหรือที่เรียกว่าต้นไม้แบบทวิภาคเนี่ยนะครับมีดังต่อไปนี้ครับ เราจะเริ่มด้วยการนิยาม คำว่าต้นไม้ ว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้าง ตามด้วยการนำเสนอวิธีการสร้างต้นไม้ และอธิบายรายละเอียดเฉพาะกรณีของต้นไม้แบบทวิภาค โดยนำเสนอตัวอย่างการใช้ต้นไม้แบบทวิภาค เช่น ต้นไม้รหัสฮัฟแมน ซึ่งใช้ในกรณีของการ เข้ารหัสข้อมูล ต้นไม้นิพจน์ ซึ่งเป็นการนำเอาต้นไม้มาแทน นิพจน์ทางคณิตศาสตร์เพื่อให้การประมวลผล นิพจน์ทางคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นไปได้อย่างมีระบบ และรวดเร็ว การแวะผ่านต้นไม้ ซึ่งเป็นการดำเนินการอย่างหนึ่งบนต้นไม้ ที่นำไปสู่การประมวลผลข้อมูลต่างๆบนต้นไม้อย่างมีระบบ การคำนวณค่าของต้นไม้นิพจน์ และ การหาอนุพันธ์ ของฟังก์ชันตัวแปรเดียว ซึ่งก็คือการนำต้นไม้นิพจน์มาใช้ ช่วยเสริมในการหาอนุพันธ์ ต้นไม้เนี่ยนะครับ ในเชิงคณิตศาสตร์เนี่ยนะ ก็จะเป็นกราฟประเภทหนึ่ง ประกอบไปด้วยปม หรือเรียกว่า nodes นะครับกับเส้นเชื่อมระหว่างปม หรือเรียกว่า edges นะครับ ตัวเส้นเชื่อมที่ต่อระหว่างปมเนี่ยนะครับจะมีทิศทางจากปมหนึ่งไปอีกปมหนึ่ง ถ้าว่าเป็นรูปเนี่ยนะครับเส้นเชื่อมก็จะมีหัวลูกศร ที่กำหนดทิศทาง โดยที่ ความสัมพันธ์ ระหว่างปม จะพูด เทียบเคียงกับ ความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับอย่างเช่นถ้ามีเส้นเชื่อมตั้งแต่ จากปม A ไปยังปม B เราก็จะเรียกว่า A เป็นปมพ่อนะครับหรือเรียกเป็นปมแม่ก็ได้นะครับของ B และในทางกลับกันก็เรียกว่า B เป็นปมลูก ของ A ดังตัวอย่างเช่นในรูปนี้นะครับ เราก็จะเห็นความสัมพันธ์ต่างๆนะครับอย่างเช่น A มีเส้นเชื่อม ไปยังปมอื่นๆ4ปม นะครับเราก็พูดได้ว่า B C D แล้วก็ E นะครับล้วนแต่เป็นปมลูกของ A ให้สังเกตอย่างนึงว่าทุกๆปมเนี่ยนะครับก็จะมี ปมพ่อได้เพียงปมเดียวและนั่นคือความ สำคัญเลยคุณสมบัติสำคัญข้อหนึ่งเลยของต้นไม้นะครับคือทุกปม จะ มีปมพ่อเพียงปมเดียวเท่านั้น จะยกเว้นก็อยู่ปมพิเศษอยู่ปมเดียวครับ ที่จะไม่มีปมพ่อ อย่างเช่นในรูปต้นไม้ข้างล่างนี่นะครับ เราจะพบว่าทุกๆปมในนี้มีปมพ่อหมดเลยนะครับ H D E G C F B เลยนะครับมีปมพ่อหมดเลยนะครับยกเว้นปมเดียวเท่านั้นครับคือปม A ที่ไม่มี เราจะเรียกปมพิเศษปมนี้ว่ารากของต้นไม้ ถ้าเราจะวาดรูปต้นไม้ทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับให้มีระบบนิดนึงนะครับว่า ใครที่เป็นปมพ่อปมลูกปมหลานอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เรียงลำดับนะครับจากบนลงล่าง เราจะเห็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนขึ้น นะครับว่า A มี4ลูก C มี2 D มีลูกเดียวคือ H นะครับส่วน B กับ E ไม่มีลูก เราจะเห็นได้ชัดว่าปม A คือปมที่เป็นรากของต้นไม้ ไม่มีปมพ่อ ต้องขอเน้นอย่างนึงนะครับว่าการวาดต้นไม้เนี่ยเราจะวาดกับคือสวนทางกับความ ตัวต้นไม้ที่เราพบเห็นนะครับคือรากของต้นไม้ที่เราวาดกันเนี่ยนะครับ ใน ทางคณิตศาสตร์หรือในทางที่เราจะพูดต่อไปนี้เนี่ยนะครับ ปมรากจะอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ลงมาเรื่อยๆทีละระดับระดับระดับ มันมีคุณสมบัติพิเศษอยู่ข้อหนึ่งครับ ด้วยความที่ทุกๆปม จะมีปมพ่อหนึ่งปมเท่านั้น นะครับยกเว้นราก แต่นี่ความสัมพันธ์ระหว่าง ความเป็นพ่อลูกกันของปมเนี่ยนะครับมันแทนด้วยเส้นเชื่อมหนึ่งเส้น นั่นย่อมหมายความว่า ต้นไม้ที่มีจำนวนปมเป็น v นะครับจะมีจำนวนเส้นเชื่อมเป็น v ลบ1 v ลบ1นี่ก็มาจากการที่ทุกๆปมมีปมพ่อ1ปม แทนด้วย1เส้น ยกเว้นรากที่ไม่มีปมพ่อก็เลยลบ1เส้นเชื่อมนั้นก็หายไปไม่มีปมพ่อเฉพาะกรณีของปมรากนะครับความสัมพันธ์นี้จะ เป็นความสัมพันธ์เด่นนะครับของตัวต้นไม้ โดยทั่วไปเนี่ยนะครับถ้าเรา จัดระเบียบในการวาดรูปต้นไม้เนี่ยนะครับโดยที่เขียนรากให้อยู่ด้านบนสุดแล้ววาดลงมาเป็นทีละระดับระดับระดับแบบนี้เนี่ยนะครับ ในหลายๆครั้งเลยนะครับเราก็จะละ ไม่เขียนหัวลูกศร เพราะฉะนั้น ในทางปฏิบัติเมื่อเห็นรูปแบบนี้นะครับก็ต้องเข้าใจด้วยว่า ลูกศรของเส้นเชื่อมเนี่ยมันชี้จากบน ลงล่าง คราวนี้เราก็มาดูวิธีการสร้างต้นไม้ครับ วิธีการสร้างต้นไม้ง่ายๆวิธีหนึ่งเลยเนี่ยนะครับ ซึ่งจะใช้ได้กับกรณีที่เราทราบ ว่าแต่ละปมเนี่ยมีลูกได้มากที่สุดเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ตัวอย่างเช่นในรูปนี้เนี่ย เรารู้แน่ๆเลยครับว่า1ปมมีได้มากสุด4ลูก ส่วนเราทราบแน่ๆนะครับว่าต้นไม้ที่เราจะจัดเก็บเนี่ย1ปมมีได้แค่4ลูกเท่านั้นนะครับเราก็เพียงแต่จองโครงสร้างของแต่ละปม ให้ประกอบไปด้วย ตัวโยงไปยังตัวข้อมูลที่จัดเก็บตามปม ในรูปนี้ก็คือตัวโยงทางซ้ายมือ และมีตัวโยงทางขวามือนะครับที่แสดงในรูปเป็นสีเขียวๆเนี่ยนะครับ อันนี้คือตัวโยงไปยังปมลูก ของปมนั้นๆ โดยตรงนี้อาจจะจองเป็น array ได้เลย อย่างเช่นในกรณีนี้ก็จอง array เป็น4ช่องไป กรณีที่ปมไหนไม่มีลูกนะครับ หรือมีลูกไม่ครบ4ตัวโยงต่างๆที่เหลือเนี่ยนะครับก็ให้เป็นเนาซะ อันนี้เพื่อเป็นตัวกำหนดครับว่า เขาไม่มีลูกนั้นๆ และเพื่อให้ง่ายต่อการดำเนินการบางอย่างบนต้นไม้ บางครั้งเราก็อาจจะมีตัวโยงพิเศษ ในที่รูปนี้ก็คือตัวโยงสีชมพูชมพูเนี่ยนะครับก็คือตัวโยงไปยังปมพ่อ ในกรณีปมไหนไม่มีพ่อความจริงก็คือรากนั่นเองนะครับก็ให้ตัวโยงนั้นเป็นเนาซะ แต่บางครั้ง ถ้าเราออกแบบวิธีการประมวลผลต้นไม้ดีๆเนี่ยนะครับบางครั้งเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเก็บปมพ่อก็ได้ อันนี้ก็ขึ้นกับความเหมาะสมของตัวเมธอดที่เราจะมาประมวลผลตัวต้นไม้เนี่ยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะพบครับว่าสิ่งที่เราจะนำเสนอต่อไปนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่ต้องการปมพ่อ แต่จะใช้วิธีการจำเอา ระหว่างการประมวลผล นะครับก็ทำให้ประหยัดตัวโยงไปได้1ตัวต่อ1ปม ให้สังเกตอยู่อย่างหนึ่งครับว่า ตัวเชื่อม ต่างๆเนี่ยนะครับตัวโยงเนี่ยที่อยู่ตามปมต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้านับดูแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นเนา อันนี้มันมาจากความสัมพันธ์ที่เราเคยแสดงให้ดูอยู่แล้วนะครับว่า ต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยที่มี V ปมเนี่ยนะครับก็จะมี V -1 เส้นเชื่อม นะครับสมมติว่าต้นไม้หนึ่งต้นไม้มีทั้งหมด100ปม ก็ชัดเจนเลยต้องมี99เส้นเชื่อม นั่นก็หมายความว่าจะมีตัวโยง99ตัว ที่เป็นค่าที่ไม่ใช่เนา ตัวโยงที่เหลือก็ต้องเป็นเนา ถ้าเรามี100ปม ปมหนึ่งเรามี4ตัวโยงเราก็มี400ตัวโยงแต่ว่ามีแค่99ตัวโยงเท่านั้นที่ไม่ใช่เนา ที่เหลืออีก301ตัวโยงก็เป็นเนาหมด นะอันนี้ก็จะสังเกตนะครับว่าการสร้างต้นไม้โดยจองโครงสร้างของปมเนี่ยเป็นทำนองนี้เนี่ย ในมุมหนึ่งก็เปลืองที่เก็บเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใช้วิธีนี้ โครงสร้างของปมนะครับก็ให้ตั้งเป็นชื่อคลาสเลยคลาสว่า node นะภายในคลาส node เนี่ยก็มี object ที่เก็บข้อมูลชื่อว่า element แล้วก็มี array ของ node นะครับซึ่งก็ให้ชื่อว่า children เพื่อเก็บ เป็น array ของตัวโยงไปยังลูกๆโดยตอนเริ่มต้น ก็จองไว้เป็น array ของ node 4ช่องเลย ก็เพียงเท่านี้ครับ ก็ได้โครงสร้างของปม วิธีการประมวลผลตัวต้นไม้ก็คือการจัด ตัวโยงต่างๆในต้นไม้นี่แหละครับ จัดอย่างไรจึงจะได้ต้นไม้ตามที่เราต้องการอันนั้นก็เป็นประเด็นที่ต้องพูดต่อไป แล้วก็มาดูวิธีการสร้างตัวต้นไม้ในอีกลักษณะหนึ่ง คือแทนที่เราจะใช้ array ในการเก็บ ลูกๆทั้งหลายนะครับโดยการจอง array ซึ่งมีขนาดเท่ากับจำนวนลูกมากที่สุด กำกับไว้ในแต่ละปมเลยเนี่ยนะ เราก็จะเก็บ เป็นรายการของลูกๆแทน โดยแต่ละปมเนี่ยจะมีตัวเชื่อม ไปยังปมลูก ปมซ้ายสุดซึ่งก็เรียกว่าเป็นลูกคนโต แล้วก็แต่ละปม ก็จะมีตัวเชื่อม ไปยัง ปมน้องปมถัดไป มาดูตัวอย่างกันครับ อย่างในรูปนี้ก็คือต้นไม้เก่าที่เราเคยนำเสนอกันมา เราเริ่มที่ปมราก ในปมนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าเรามีตัวเชื่อมตัวแรกเนี่ยนะครับ ชี้ไปยังตัวข้อมูลที่เราเก็บ ตามด้วยตัวเชื่อมตัวที่2สีเขียว ก็จะยังโยงไปยัง ปมลูกคนโตหรือปมซ้ายสุดเนี่ยนะครับซึ่งก็คือ B B มีน้องนะครับคือ C ก็โยงไปยังปม C C ก็โยงไปยังปม D D ก็โยงไปยังปม E E ไม่มีน้องอีกแล้วนะครับ ก็เก็บเนาซะ มาดูที่ B B ไม่มีลูก เพราะฉะนั้นปมลูกคนโตสีเขียวก็เป็น null C มีลูกก็โยงไปยังปม F F มีน้องก็โยงไปยังปม G G เป็นน้องคนสุดท้องนะครับเพราะฉะนั้นปมน้องก็เป็น null D มีลูกเดียว คือ H เพราะฉะนั้น H ก็ไม่มีน้อง ส่วน E ไม่มีลูก เพราะฉะนั้นปมน้องไม่ปมลูกนะครับ ก็เป็น null ไป F G กับ H ต่างก็ไม่มีลูกนะครับก็เป็น null ให้หมด กลับขึ้นไปดูที่ A นะครับ A ไม่มีน้องแน่ๆนะครับเพราะ A เป็นราก ด้วยการเก็บความสัมพันธ์ของปมต่างๆในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับเราก็จะพบว่า ใช้เนื้อที่ต่อปมประหยัดกว่าแบบที่เราจอง เป็น array เก็บลูกๆไว้ ตามที่ได้เสนอมา ก่อนหน้านี้ ดังนั้น โครงสร้างของปม เราก็เขียนได้ด้วยคลาส ให้ชื่อเดิมนะครับว่าโหนด ในหนึ่งโหนดมีสมาชิกภายในก็คือ ตัวเก็บ Object ที่เป็นข้อมูล ให้ชื่อว่า element ตามด้วย ตัวเชื่อมไปยังโหนดที่เป็น ปมลูกคนโตให้ชื่อว่า left child ลูกซ้ายสุด และอีกตัวเชื่อมหนึ่ง ไปยังน้องคนถัดไปก็เรียกเป็น next sibling เพียงเท่านี้แหละครับ ต่อหนึ่งปม ก็มี3ตัวเชื่อม ก็เห็นได้ชัดว่า ใช้เนื้อที่หน่วยความจำต่อปม น้อยกว่า แบบที่จอง เป็น array กำกับแต่ละปม แต่ผลเสียที่ตามมา ก็คือ หากเรามี การดำเนินการอะไรนะครับที่ต้องการรู้ปม ลูกปมที่ K ต้องเริ่มที่ปมลูกคนโตนะครับแล้วก็ วิ่งตามตัวโยงไปจนถึงปมลูกคนที่ K คราวนี้ก็มาดูตัวต้นไม้แบบทวิภาคครับ ต้นไม้แบบทวิภาคก็คือต้นไม้ที่1ปม มีได้2ลูกเท่านั้น ง่ายๆแค่นี้แหละครับ1ปมมีได้แค่2ลูก โดยเราเรียก ลูกหนึ่งว่าลูกซ้ายอีกลูกหนึ่งว่าลูกขวา ดังแสดงในรูปแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าปมไหนไม่มี ลูกซ้ายลูกซ้ายก็เป็นเนาไปไม่มีลูกขวาลูกขวาก็เป็นเนา ปมใดที่ไม่มีทั้งลูกซ้ายและลูกขวาอย่างเช่นในกรณีปม E แบบนี้นะครับเราก็เรียก พิเศษหน่อยนึงว่ามันเป็นใบของต้นไม้ วิธีการสร้าง ก็ทำตรงไปตรงมาเลย 1ปม ก็มี3ตัวเชื่อม ตัวเชื่อมแรก ชี้ไปยังตัวข้อมูล อีก2ตัวเชื่อมที่เหลือก็คือเชื่อมโยงไปยัง ปมลูกซ้าย อีกอันนึงก็เชื่อมไปยังปมลูกขวา นะครับ อย่างเช่น A มีลูกเป็น BC ก็มีตัวโยงชี้ไปยัง B กับ C B ก็ชี้ไปยัง E ในกรณีลูกขวา ส่วนลูกซ้ายก็เป็น null ไป C ทั้งลูกซ้ายลูกขวาเป็น null ทั้งคู่ และ E ก็ไม่มีลูกนะครับ ก็เป็น null ทั้งคู่เหมือนกัน เราก็สามารถนิยาม ปม ของต้นไม้แบบทวิภาค ให้เป็นคลาสนะครับ ก็ให้ชื่อว่า node node นี่ภายในก็เก็บ ข้อมูล ก็ชื่อว่า element เก็บ2ตัวเชื่อมให้ชื่อว่า left กับ right ซึ่งเชื่อมไปยังข้อมูลประเภท node เราก็จะมี constructor ของ node รับพารามิเตอร์3ตัว คือ e แทนข้อมูล l แทน ปมลูกซ้าย แล้วก็ r แทนปมลูกขวา ก็เพียงแค่นำ e l กับ r ไปเก็บไว้ใน element left กับ right ตามลำดับ มีบริการเสริมตัวหนึ่ง เพื่อให้เรียกใช้ โดยจะทดสอบว่าปมนี้เป็นใบหรือเปล่า โดยตามที่ได้นิยามนะครับว่าใบก็คือ ปมที่ทั้งลูกซ้ายและลูกขวาเป็น null ทั้งคู่ รายละเอียดของ method isLeaf ก็เพียงแค่ทดสอบว่า left เท่ากับ null และ right เท่ากับ null ที่ผ่านมาเรานิยาม โครงสร้างของปมในต้นไม้แบบทวิภาค คราวนี้ถ้าเราจะสร้างคลาสของตัว ต้นไม้แบบทวิภาคเลยเนี่ยนะครับ จะทำยังไง อย่างเช่นรูปนี้ อันนี้คือตัวต้นไม้ แต่สิ่งที่เราเห็นแล้วก็ จัดการกับตัวต้นไม้เนี่ยนะครับ เราจะผ่าน เฉพาะรากของตัวต้นไม้ก็พอ นะคือต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยแทนได้ด้วยอะไร แทนได้ด้วย การจำแค่ปมรากก็พอ เพราะฉะนั้นเราจะมีตัวแปรตัวแปรหนึ่งชื่อ root ไว้จำ ปมรากของต้นไม้ นะครับพอเราเริ่มที่รากได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าสู่ปมอื่นๆของต้นไม้ได้ผ่านตัวแปร root สรุปก็คือ Object ของต้นไม้แบบทวิภาค ภายในก็จะมีอยู่ field เดียว นะครับที่เก็บ field สำคัญ field เดียวเนี่ยนะครับที่เก็บรากของต้นไม้ เขียนเป็นคลาสก็ได้ดังนี้นะครับ เราก็ให้ชื่อว่า class binary tree ภายในคลาสก็จะมีตัว class node นะที่เราได้เขียนกำกับมาเนี่ยนะครับบรรยายมามี3 field ก็คือ element left กับ right มี constructor แล้วก็มี method isLeaf นะครับแต่ตอนนี้เราก็ย้ายนิยามของ class node เนี่ยนะครับมาเป็น inner class ภายใน binary tree นะครับเพราะว่าผู้ใช้ภายนอกเนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้โครงสร้างของปม แต่สามารถเรียกใช้บริการของ binary tree แทน ส่วนตัว binary tree เนี่ย field ที่เราต้องเก็บนะครับและเป็น field ที่สำคัญเนี่ยภายในก็คือรากของต้นไม้